หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลเมื่อเช้านี้ ท่านก็แถลงผลงานด้านเศรษฐกิจในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ท่านพูดย้อนไปถึงช่วงไตรมาสแรกปี 57 โน่นนะครับ ที่เศรษฐกิจมีปัญหาอย่างมากจากปัจจัยลบ ทั้งตอนนั้นก็มีการเมืองมีการส่งออก จนมาถึงช่วงที่รัฐบาลเข้ามาในไตรมาสที่ 2 ก็คือปลายเดือนพฤษภาคม 57 ก็ได้เร่งเบิกจ่ายประมาณแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร ทั้งชาวนา ชาวยางพาราทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจก็ปรับตัวดีขึ้นนะ
ค่ะ
โดยเห็นผลชัดเจนในไตรมาสแรกของปีนี้ ที่ท่านก็บอกว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแหละครับ โดยขยายตัวได้มากกว่าไตรมาสที่ผ่านมา
ส่วนการส่งออกที่ยังไม่ฟื้นตัวเนี่ยเป็นตัวฉุดเศรษฐกิจในไตรมาสนี้จะฟื้นตัวขึ้นในระยะต่อไปค่ะโดยหากดูตลาดคู่ค้าที่มีปัญหาหลักๆก็อาจจะเป็นประเทศจีนแต่ก็เชื่อว่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนจะส่งผลดีต่อการส่งเสริมการส่งออกของบ้านเรานะคะเช่นเดียวกันกับตลาดยุโรปที่เศรษฐกิจนั้นจะปรับตัวดีขึ้นหลังใช้มาตรการ QE ขณะเดียวกันก็ยังมีรายได้จากการท่องเที่ยวที่เข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วก็กลายเป็นพระเอกที่จะช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศในปีนี้นั้นทดแทนรายได้การส่งออกได้เป็นอย่างดีค่ะ
ใช่ ท่านพูดวรรคหนึ่งบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกนางเอกนะช่วยได้มากครับ ท่านว่าอย่างนี้ ท่านยังย้ำนะครับว่าทุกมาตรการที่รัฐบาลดำเนินการมา สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจริงครับ ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ได้รับฟังนักลงทุนนำมาปรับใช้กับนโยบายทำให้เอกชนเขาก็เชื่อมั่นการลงทุนมากขึ้นด้วยนะ โดยดูจากการเปิดโรงงานใหม่ๆเพิ่มขึ้น ส่วนเรื่องปัญหาการใช้จ่ายภาคครัวเรือนก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับหลังจากมาตรการที่กำหนดไว้เริ่มจะเห็นผลครับ
ค่ะ ค่ะ